วิบากกรรมของความตระหนี่ถี่เหนียว ในครั้งพุทธกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนขี้เหนียวมาก วิบากกรรมนี้ทำให้ตายแล้วไปเกิดเป็นลูกขอทาน อยู่ในครอบครัวยากจนตั้งแต่เด็ก มิหนำซ้ำพอลูกคนนี้มาเกิดในท้องแม่ยังไม่ทันคลอด เมื่อแม่ออกไปขอทาน ก็มักจะไม่ได้อะไรกลับมา ลำบากกว่าเดิมมากมาย พอลูกเกิดมา พ่อแม่ก็ยิ่งลำบากมากขึ้น จนสุดท้ายแม่ทนไม่ไหว บอกกับลูกว่าลูกเอ๋ย แม่รักเจ้า แต่ไม่ว่าแม่จะพาลูกไปที่ใด ก็เกิดโชคร้ายมาตลอด ตอนนี้ลูกก็พอเดินได้ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แม่จะเอากระเบื้องให้อันหนึ่ง แล้วลูกก็ออกไปขอทานช่วยเหลือตัวเองเถิดนะ ครั้นเมื่อเด็กคนนี้ออกไปเร่ขอทาน ไม่ว่าจะไปถึงที่ใด ก็เกิดความขาดแคลนตลอด ทั้งหมดนี้เกิดจากวิบากกรรมของความตระหนี่ถี่เหนียว บาทเดียวก็ไม่ให้ใคร และมักจะเบียดเบียนเอาจากผู้อื่นเสมอ ผลคือถึงคราวจะไปขออะไรจากใคร ก็ขอไม่ได้ โบราณเรียกว่าเป็นคนกาลกินี คือรอบตัวเกิดความเสื่อมโทรมไปหมด ดังนั้นเราเองอย่าตระหนี่ถี่เหนียวเกินไป ให้เอื้อเฟื้อเจือจุน มันทำทาน ถึงมีน้อย เราก็ทำน้อย เราก็แบ่งปันกันและกัน